มาดูช่องchanawan ครับ การบินโดรนครับ แอบดูเบื้องหลังการถ่ายทำมุมสูงของchanawan ครับ ก็ มาบินโดรน
เบื้องหลังการถ่ายทำฮะของchanawan
อยู่ห่าง
ฮะ
จากโบก็ประมาณ
แกก็อยู่ในร่มนี่นะฮะแล้วแกก็บินเอาฮะ
เกือบ 8 เมตรครับ
แกบิน
8เมตร 9 เมตร10 เมตรเลยครับ
รถโดรน
นี่ฮะเราดู
เนี่ยดูจากมุมสูง
นี่ ส่องไปที่ จอโทรศัพท์ครับนี่ดูจากมุมสูงสะท้อนนิดนึงครับ
ใสเจ๋วเลย
นี่ฮะ โอ้โหสวยงามเลยครับภาพมุมบน นี่ฮะอุปกรณ์เสริมครับจากช่องchanawanฮะนี่Che Chefก็ลองมาดูอยู่ด้านหลังครับ
ลูกครับ
วันนี้วิ่งด้วยกันครับมาดูงานแบคโฮ งานขุดสระ ขุดสระใส่10 ล้อครับ
ตะกอย บินอยู่บนเหนือ
นี่ดูการบังคับครับตอนนี้
JCB
โดรนก็ได้อยู่ด้านบนของแบคโฮ JCB
10 ล้อ
ขุดสระขยายสระ
ดำ ป้ามันก็เห็นนะช่องชินกิจนะอยู่ด้าน
นี่ครับถมทำถนนครับ งาน
ข้างสระฮะ
รถ 10 ล้อวิ่งไปเทอยู่
มาอยู่เหมือนกันถ่ายอยู่นั่นนะฮะ
ถนนนะ นี่อีกช่องหนึ่งก็นู่นครับอยู่ไกลๆนู่นครับข้างโบครับนี่
ดูนิ่มๆ
ด้านนู้นก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายเหมือนผมนะฮะนี่
ของ chanawan
ชินกิจฮะนี่
วันนี้ก็มาอยู่3คันฮะ
นี่ฮะ เจ้าของช่องchanawan ครับช่วงนี้ก็วิ่งไปก็
ของ chanawan
เนี่ยมอเตอร์ไซค์ของchanawanฮะ
ดู chanawan
วิบาก สีแดงๆนั่นก็ของ
เชฟก็ออกขาดแล้วครับ
ชินกิจครับนี่ของ Che Chef ครับเบาะขาดหน่อยฮะนี่
มาอีกคันนะ
<laughs> เห็นหมาไว้เยอะเบาะขาดเลยฮะนี่อ่ะดูอีกคันครับนี่กำลังดู
อีกหนึ่งครับ
รถด้วยดู
ดูนะ ดูมุมสูง
การถ่ายทำของchanawanไปด้วยฮะนี่โอ้โหรถวิ่งผ่านเมื่อสักครู่ นี่ฮะโอ้โหภาพชัดใสเจ๋วเลยฮะใสเจ๋วเลย
เดี๋ยว
ขอบคุณchanawanด้วยครับนี่ให้ได้ดูกันถ่ายทำแบบใกล้ๆครับนี่ นี่ก็ถ่ายก็เสร็จแล้วไปตัดต่ออีกครับอีกสักครู่ได้รับชมครับนี่ งาน JCB
เอาคลิปเบื้องหลังมาฝากครับ
วันนี้ร่วมทริปด้วยกันครับนี่ร่วมทริปด้วยกัน3 คันครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้างครับ
เชฟไม่ได้เอาวิบากมาครับวิบาก Che Chef ขี่ไกลไม่ได้ครับ
ก็ขอให้ร่ำให้รวยด้วย
ก็จะเป็นเจ้าดีทีฮะวันนี้ก็เลยเอา PCX มาครับ
สวัสดีครับ
วิ่งกัน3นี่ฮะเจ้า